สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมมาถึงจังหวัดภูเก็ตครับเดินทางมากับ Mitsubishi Motor ประเทศไทยเพราะวันนี้เราจะลองขับคันนี้กันครับเจ้า Mitsubishi XFORCE แต่ว่าวันนี้เราจะลงถนนจริงมีทั้งถนนในชุมชนถนนที่เดินทางระหว่างจังหวัดที่นี่ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ในเรื่องของ mud mode กับเรื่องของ Gravel ครับซึ่งถ้าจำกันได้นะผมบอกแล้วว่ารถคันนี้โหมดที่ผมว่าขับสนุกเนี่ยก็คือในโหมดของ Gravel ในโหมดของ mud mode ดูจากทรวดทรงองค์เอวดีไซน์ของรถลักษณะของรถไม่น่าเชื่อว่าจะขับสนุกได้ขนาดนั้นขับไปปุ๊บเนี่ยจะนึกถึง ดี เอ็น เอ ความเป็นแรลลี่ของ Mitsubishi Ralliart เลยเดี๋ยวเราขับกันในนี้นะครับแล้วก็เดินทางไปที่จังหวัดกระบี่กันด้วยได้ลองโหมดการขับขี่ต่างๆและเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างประทับใจขนาดไหนครับ ในสนามเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกหลักๆจะได้ลองสองโหมดก็คือโหมด Gravel Mode นะ Gravel Mode ก็เป็นถนนแบบนี้ครับถนนดินแดงถนนลูกรังที่ผมอยู่ใน Gravel Mode นะ เป็นทางโค้งครับ อ๋อจะมี ลักษณะได้ยินเหมือนเสียงดึงไว้เลยนะ ขับทางลื่นๆเนี่ยนะครับระบบดีเนี่ยมันช่วยได้จะเห็นเลยว่าไม่ต้องดึงอะไรมากไปเรื่อยๆนี่กึ่งๆมัดแล้วนะเพราะว่าฝนตกนะครับเห็นมีโคลนมีอะไรด้วย เดี๋ยวเรา ไปถึงข้างหน้าปั๊บ เปลี่ยนเป็น mud mode นะครับ feel เหมือนรถแรลลี่เลยอ่ะ ผมบอกแล้ว ดี เอ็น เอ Ralliart จริงยังชอบอยู่ครับ ไม่น่าเชื่อเห็นทรงอย่างนี้นะ Mitsubishi XFORCE สมรรถนะในการขับ ทางที่เป็นอุปสรรคแบบนี้ มาเรียบร้อยครับ แม่ ลองขับในสนามแล้วนะครับได้ขับในเมืองกันบ้างนะตอนนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะออกจากภูเก็ตนะครับไปพังงาแล้วก็จุดหมายปลายทางอยู่ที่กระบี่จุดประสงค์หลักของ Mitsubishi Motor ประเทศไทยที่เขาชวนมาคราวนี้เอา Mitsubishi XFORCE เนี่ยขับบนถนนจริงครับ เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยอย่างแรกที่ผมชอบก่อนเลยนะชุดเครื่องเสียงของ Yamaha ชุดนี้ครับลองเลยนะเปิดเพลงฟังขับสบายๆระบบข้างในไม่ว่าจะเป็นหน้าจงหน้าจอต่างๆเนี่ยก็เชื่อมต่อได้นะครับมี Wireless Charge มาให้ด้วยจอก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับบนหน้าปัดเนี่ยที่ผมชอบนะครับจอตรงกลางเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วแต่ตรงหน้าปัดรถเนี่ยสามารถที่จะเลือกเป็นตัวกราฟิกบอกได้ว่าตอนนี้การทำงานของรถเป็นยังไง รถใช้กำลังจากเครื่องยนต์ หรือว่ารถใช้กำลังจากแบตเตอรี่ขับเคลื่อนมอเตอร์ขับเคลื่อนรถไปนะหรือว่าทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างถ้าจะมี อีกอันหนึ่ง ที่บอกว่าชอบจริงๆผมว่าไอ้ดีไซน์ของพวงมาลัยนี่แหละถ้านึกย้อนไปอ่ะคุณจะนึกถึงดีไซน์ของพวงมาลัยแบบเนี้ย อย่างแรกเลยแวบแรกที่นึกถึงอ่ะจะนึกถึง Evolution ครับคนที่ชอบ Mitsubishi เนี่ยน่าจะนึกถึง Mitsubishi Ralliart Mitsubishi Evolution เนี่ยเพราะนั้นไอ้ทรงพวงมาลัยแบบเนี้ยเออมันได้อารมณ์ของความสปอร์ตอีกอันหนึ่งที่ได้ข้อมูลมาจากผู้บริหารเลยคือต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับจนถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ย ยอดจองของ Mitsubishi XFORCE ยังเป็นไปตามเป้าที่ทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยเขาวางไว้แตะ สามพัน คันในส่วนของสีที่ได้รับความนิยมครับผิดจากที่เขาคาดการเอาไว้เดิมเนี่ยคิดว่าสียอดนิยมจะเป็นสีขาวนะครับสีสีบรอนซ์ ปรากฏว่า ถ้าเรียงลำดับสามอันดับแรกเนี่ยสีขาวยังคงได้รับความนิยมแต่ว่าในสัดส่วนที่ตามมาก็คือสีแดง แล้วก็สีเหลืองครับ มันสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มผู้บริโภคนะครับหรือกลุ่มลูกค้าที่มาเลือกใช้ Mitsubishi XFORCE เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีอายุเฉลี่ยโดยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีก็เรียกว่าเป็นเจเนอเรชันที่ อ่อนวัยลงนะครับอายุน้อยลงจากเดิมถ้าเกิดว่ากลุ่มลูกค้า Mitsubishi ที่เดินเข้าโชว์รูมเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่มีครอบครัวพาลูกๆพาพาภรรยาครอบครัวเดินเข้าไปด้วยกลายเป็นว่า เริ่มที่จะดึงนะครับกลุ่มของคนที่มีอายุอ่อนลงเนี่ยเข้าไปในโชว์รูมมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่สงสัยนะว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับใครผมว่าข้อมูลที่ผมให้เนี่ยจะเป็นตัวตอบโจทย์นะครับสิ่งที่ท่านสงสัยได้เป็นอย่างดีเดี๋ยว ไปถึงปลายทางนะครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ว่าในเรื่องของการทดสอบทดลองขับแล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังครับ พาวนรอบๆดูคร่าวๆเอาเร็วๆครับกระชับฉับไวกับ All-New Mitsubishi XFORCE คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ Mitsubishi XFORCE นั้นมาพร้อมกับระบบที่เรียกว่า HEV ครับเป็น HEV ในอีก step หนึ่งครับเป็นอีก generation หนึ่งอันนี้มีการปรับโดยเฉพาะในเรื่องของระบบส่งกำลังระบบขับเคลื่อนขับสนุกได้รับสมรรถนะการขับขี่ที่เต็มที่กริลหน้ากระจังหน้านะครับโลโก้เห็น XFORCE อย่างนี้แน่นอนมาเป็นรุ่นท็อปไฟหน้าสวยงามทีเดียวนะผมชอบนะยังย้ำอยู่เหมือนเดิมว่าตั้งแต่เห็นเปิดตัวมาปุ๊บวันนี้แปลกตาหน่อยเพราะว่าผมมากับสีขาว ยางครับเป็นยาง Bridgestone พูดถึงยางเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันมีส่วนไหมมีส่วนนะครับโดยเฉพาะเจ้า Bridgestone Alenza เนี่ยเขาเป็นยางสำหรับรถในสไตล์ crossover เอส ยู วี ที่ต้องการความสนุกในการขับขี่นี่เปิดฝาท้ายให้ดูเพราะวันนี้มีสัมภาระใส่ของมาด้วยนะ เป็นไง กระเป๋าเดินทางใส่สบายๆนะครับแล้วก็มีตัวแผ่นเฉดตัวนี้ ปิดกั้นเอาไว้นะฮะก็ไว้คอยแบ่งพื้นที่เก็บของได้นะครับที่เหลือเฟือสะดวกสบายทีเดียวนะภายในห้องโดยสาร มีช่องเสียบ ยู เอส บี ถือว่าครบเครื่องนะครับสำหรับรถคันนี้ผมชอบอีกอย่างคืออะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวปรับให้ดู บางคนไม่รู้ครับ คิดว่าต้องนั่งหลังตรงแบบนี้ เนี่ยเอ๊ะลงไปได้อีกหน่อยหนึ่งปุ๊บ สบายเลยนะฮะแล้วก็พนักตรงกลางเนี่ย พับลงมาครับ คือไม่ต้องมาแยกแกะเบาะออกอะไรวุ่นวาย เนี่ยเป็นที่วางแก้วเป็นพนักเท้าแขน แล้วก็สปลิตแยกอย่างนี้ออกมาเลย มันก็จะพอดีกับตรงไหล่อย่างนี้พอดีเนาะดูเป็นชุดของเครื่องเสียงเห็นไหมฮะ ยามาฮ่าผมต้องยอมรับว่าปกติจะเห็นในรถยุโรปนะ แต่ว่าใน All-New Mitsubishi XFORCE เนี่ยพอใส่เครื่องเสียง Yamaha ชุดนี้เข้ามา ผมถูกใจอะ่ะ ผมไม่ใช่แบบว่าคอเครื่องเสียงไม่ได้แฟนเครื่องเสียงจ๋านะแต่ถูกใจ อันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมีช่องเล็กๆ หลังเบาะตรงนี้ไม่ให้อะไรมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ผมจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะพอคุณเสียบชาร์จอะระยะผมเดานะ ระยะมันได้พอๆกับสายชาร์จโทรศัพท์ ก็เสียบโทรศัพท์ไว้ในนี้ไงพอเสียบชาร์จปุ๊บก็เหน็บโทรศัพท์ไว้ในนี้แค่นั้นเองนะครับอ่ามาดูห้องโดยสารด้านหน้าหน่อยนะครับ จริงๆเราก็เห็นกันมาตั้งแต่เปิดตัวแล้ว อย่างแรกเลย ถ้าถูกใจผมจริงๆเนี่ยพวงมาลัยครับ อารมณ์เหมือนเห็นอย่างที่บอกคือเห็น Mitsubishi Evolution ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาแบบนั้นเลย หัวเกียร์ Drive Mode อยู่ตรงนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ Charge อี วี Normal Wet Gravel Tarmac Mud เลือกใช้งานได้เลย Wireless Charge ตรงนี้มาให้ เสียบวางลงไปก็ปุ๊บนะฮะ เชื่อมต่อกับหน้าจอได้เลยนะ Apple CarPlay Android Auto ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเราได้นะครับ ช่องเก็บแว่นนะฮะ ไฟในรถสว่างดี เป็นรถที่น่าสนใจนะครับ แล้วยังบอกเลยว่าถ้ายังไม่ได้ลองนั่ง ไม่ได้ลองสัมผัส ไม่ได้ลองขับ ไปลองซะก่อน แล้วคุณมีความเห็นยังไง บอกผมมาแล้วกัน ว่ามีอะไรที่เราชอบเหมือนกันไหม หรือมีอะไรที่อยากให้เขาปรับเพิ่มเติมมา บอกกันได้ครับ ลองขับนะครับ จากภูเก็ตมาจนถึงจังหวัดกระบี่ สนุกสนานทีเดียวสำหรับ Mitsubishi XFORCE ผมชอบอะไรนะฮะอย่างแรกผมชอบไซส์ของเขา ย้ำกันเลยว่าไซส์ขนาดนี้กำลังดี คล่องตัวครับ ขับในเมืองได้เดินทางออกต่างจังหวัด การขับสนุกสนาน ควบคุมรถได้ง่ายนะครับ ช่วงล่างทำงานได้ดี สมรรถนะของเครื่องยนต์อัตราเร่ง ระบบขับเคลื่อน เซเว่น Drive Mode บวก เอ วาย ซี ทำงานได้เยี่ยมเลย ยังคงชื่นชอบเป็นส่วนตัวก็คือในโหมดของ Gravel กับ Mud Mode การเกาะถนนนี่มันดีจริงๆ อยากให้มาลองสัมผัสดู ในส่วนของห้องโดยสารภายในก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีการใช้วัสดุมีการตกแต่งออกมาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับกับข้อมูลที่ผมบอกไปว่ากลุ่มคนที่เลือกใช้ Mitsubishi XFORCE เป็นกลุ่มคนที่มีอายุอ่อนลง แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่สะท้อนความเป็นวัยรุ่นมากขึ้น สีขาวสีเหลืองสีแดงได้รับความนิยม ยังไงก็ตามนะครับ ย้ำกับคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าอยากให้ไปลองขับ เพราะตอนนี้ All-New Mitsubishi XFORCE มีแล้วที่โชว์รูม Mitsubishi หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าแห่งทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นไปทดสอบทดลองขับ แล้วคุณจะสัมผัสรถคันนี้ได้อย่างจริงๆว่านี่ตอบโจทย์การใช้งานของคุณหรือเปล่า แล้วคุณจะได้รู้ว่ารถคันนี้เยี่ยมจริงๆครับ